ดูดวงชาวราศีเมถุน ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะครับ ดวงนี้มีความสุขทีไรนะครับผมต้องมีเหตุที่จะต้องทวงคืนทุกครั้ง ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Fool นะครับผมมีคนประจบประแจงเลียแข้งเลียขา ก็แปลว่ากำลังที่จะมีความสุขกำลังที่จะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน แต่ว่าพอมีความสุขทีไร นะครับผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวคิดเข้ามาเขาเรียกว่าประทุษร้าย เข้ามากลั่นแกล้ง เข้ามาจะทำให้ท่านตกต่ำเบี้ยดิน เข้ามาพูดคุย เข้ามาเจรจา เข้ามาต่อรอง เข้ามาโอโอรักท่านที่สุดในชีวิตนี้นะในโลกนี้ แต่ว่าเตรียมตัวจะแทงข้างหลังท่าน ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา อัศวินขี่ม้าถือดาบ ก็แปลว่าอะไรนะผมทั้งเขาและท่าน นะครับ ก็พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะปะทะกัน แล้วมันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนจะอยู่เงียบๆตรงนี้ไม่ได้ หรือยังไง จะแอบรวยจะอยู่ของท่านคนเดียวไม่ได้หรือไง ไม่ได้ครับ ในโชคชะตาถ้าตกตำแหน่งบริวารที่มีดีก็คือนะบอกใครบางคนที่อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาท่าน ท่านจะร่วงลงมาทันที ไม่ว่าจะสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าอะไรบางอย่างเนี่ยเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัด รู้สึกย่ำแย่ รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน รู้สึกแทบจะทนไม่ไหวกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น โชคชะตาของท่านถือดาบตั้งขึ้น นะครับบ่งบอกได้ว่าเป็นคนพร้อมที่จะปะทะ เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งเหล่านี้มันบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่เนี่ยท่านควรที่จะต้องหยุดอดทนนะครับพร้อมที่จะปะทะจะไม่เกิดขึ้น นะผมปะทะไปก็มีแต่เสียนะไม่เกิดประโยชน์นะผมแล้วจะแก้ไขปรับปรุงยังไงทำยังไง ทำมันได้ยากมากเพราะว่าโชคชะตาของท่านโดนมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น นะผมแต่การที่ทำได้ยากนี่แหละมันเป็นเหตุผลที่ท่านจะทำให้ตัวท่านประสบความสำเร็จโดยง่าย เพราะว่าโชคชะตาของท่านมันโดนปิดกั้นไว้หมดแล้วมันอดทนอดกลั้นการที่ท่านอดทนมากเท่าไหร่ ท่านจะยิ่งร่ำรวยมากเท่านั้น สังเกตให้ดีดวงชะตาอดทนเมื่อไหร่จะเหลือเงินเหลือกินเหลือใช้แต่ถ้าท่านมีความสุขมากตกตำแหน่ง นะตั้งครรภ์ตั้งท้องตั้งท้องข้าว นะผมจะใช้จับจ่ายออกไปเยอะแยะมากมายเป็นช่วงชะตาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นในช่วงที่จะใช้จ่ายจับจ่ายที่ออกไปเนี่ย ท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองนะผมว่าเรื่องราวต่างๆท่านอดทนได้หรือไม่ถ้าอดทนไม่ได้ควรที่จะต้องนำไปซื้อเป็นทรัพย์สินดีกว่าไหม นะผมซื้อทรัพย์สินเงินทองซื้อบ้านซื้อทุกสิ่งถึงแม้ทุกคนจะบอกว่าอย่าซื้อ นะผมมันขายออกยากนะอย่างน้อยมันก็เหลือทรัพย์สินเอาไว้เวลาท่านตกทุกข์ได้ยากมีที่ซุกหัวนอน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆก็ต้องดูแล้วแต่ดวงชะตาจะไปวัดกับคนอื่นที่มาเล่าคอยมาบอกกล่าวเล่าสิบท่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านดูจากตัวเองว่าเราเป็นคนนิสัยยังไงครับโดนกลั่นแกล้งแล้วดวงชะตาเงินจะหล่นเงินจะหายโอ้โหหายทุกเที่ยวเลยพอได้เงินล้านมาทีไรเงินหายหมดเพราะฉะนั้นท่านเอาไปซื้อเลย ซื้อบ้านก็ได้ซื้อรถก็ยังดีนะถึงแม้ราคาร่วงมันก็ยังเหลือรถอ่ะเอาง่ายๆดีกว่าไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่บาทเดียวเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย จะนำพาถ้วยทองเข้ามาสู่ตัวท่านเพราะฉะนั้นท่านยังดีที่จะได้รับถ้วยทองถ้าไม่ได้อะไรเลยจะตกต่ำเบี้ยดินดีกว่าไม่เหลืออะไรเลยเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาสายยานองค์พ่อพระพิฆเนศ องค์พ่อพระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวีพระแม่ลักษมีพระแม่มารีอันมันนะพระแม่กาลีคอยปกปักคุ้มครองรักษา สายยานเทพก็ช่วยได้นะ นะผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาบุญกุศลวาสนาในเมื่อเจอปัญหาที่ไรนะครับจะโดนเข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านก็แอบซ่อนซ่อนเร้นอยู่ให้เป็นครับท่าน นะครับเงินทองจะเข้ามานะผมท่านก็ปิดวาจาให้เงียบบางคนอาจจะถือเคล็ดบอกว่าข้าพเจ้าร่ำรวยพูดให้ดีพูดให้รวยนะผมแต่ว่ามันตรงกันข้ามกันเพราะฉะนั้นท่านต้องดูสังเกตตัวเองเป็นหมอดูให้ตัวเองหรือเป็นหมอให้ตัวเองคอยดูแลร่างกายรักษาเผลอๆนะครับจะรู้เยอะกว่าคนอื่นด้วยซ้ำรู้เยอะกว่าหมอด้วยซ้ำไปเพราะว่าหมอนะครับก็คือตัวท่านเองร่างกายของท่านเองท่านยังไม่รู้อีกเหรอ นะผมว่าท่านเจ็บตรงไหนหมอยังไม่รู้เลยต้องมานั่งถามท่านเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านท่านสังเกตด้วยตัวเองนะผมเจอแบบไหนเป็นแบบนี้ทุกครั้งยังก็ยังจะทำซ้ำอีกหรือยังไงถ้าจะเป็นอย่างนั้นทุกครั้งก็ยังทำซ้ำก็ไม่มีใครช่วยท่านได้ต่อให้ท่านจะมาปรึกษาหา หารือหรือเรื่องเรื่องดวงชะตาต่างๆก็แก้ไขไม่ได้ นะครับในดวงชะตายังมันขึ้นอยู่กับตัวท่านคอยสังเกตตามหลักแบบแผน นะครับเรานอนแบบนี้เป็นอย่างนี้นอนแบบนั้นเป็นอย่างนั้นทำอย่างนี้เป็นอย่างนั้นพลิกอย่างนี้เป็นอย่างนั้นมันรู้กันอยู่แล้วตัวท่านเองนี่แหละจะเป็นผู้พลิกชะตาชีวิต ในโชคชะตาจะได้เจอ คนพบได้รับถ้วยทองได้เจอ partner ที่ดีได้เจอคนที่ดีคนที่รักท่านเท่านั้นที่จะอยู่ด้วย นะครับคนที่ไม่รักเราอย่าไปก้ำกายเราอย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างและแสงสว่างตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสงค์เร็จมาสู่ตัวท่านเองนะครับแสงจากเทียนแสงจากดวงดาวแสงสว่างเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาเวลาท่านจะตกต่ำเบี้ยดิน นะครับผมก็จะรอดพ้นขึ้นมาทุกครั้งเวลาที่จะดีเป็นอย่างมากที่สุดก็จะล่วงลงมาทุกครั้งแล้วทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะขึ้นไปแล้วหักกั้นกลางทุกครั้งนะครับผมแต่ก็สิ่งเหล่านี้เราจะไม่พูดไปสื่อถึงเรื่องราวเล่นลับเรื่องราวต่างๆเราพูดถึงเรื่องแค่ดวงชะตาก็พอในเมื่อดวงชะตาของท่านได้รับถ้วยทองในเมื่อโอกาสทองเข้ามาท่านจะได้มีบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูแต่ละดวงไม่เหมือนกันเพราะว่าดวงชะตาบางคนยิ่งใหญ่รวยขึ้นไปเรื่อยๆแต่ดวงบางคนเป็นยังไงครับรวยแล้วก็ลงรวยแล้วก็ลงรวยแล้วก็ขึ้น ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายซ้ายขวาขวา เอ บี แน่นอนเสด็จสตาร์ทนะครับผมนะครับกลายเป็นเกมไปแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผม The Sun ปักธงรอนะครับผมก็รอความประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นถ้าท่านได้เงินมา มีอำนาจเข้ามามีบารมีเข้ามามีการขายที่ได้ ซื้อหมดเลย อย่าเก็บเงินเอาไว้ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Sun นะครับหมอซันก็บอกเลยว่า The Sun ปักธงรอนะครับผมซื้อทรัพย์สินเงินทองยังไงก็จะเหลือ นะครับผมเพราะฉะนั้นเก็บเป็นสมบัติก็ได้แล้วแต่คนแล้วแต่ดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับผมในโชคชะตาของท่านจะติดถือดาบตั้งขึ้น ทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะฉะนั้นให้ท่านวางแบบแผนทุกสิ่งทุกอย่างนะผมซ้ายสามดาบขวาสามดาบโดนบีบบังคับแล้วแต่ดวงคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครบางคนโดนบีบบังคับซ้ายสามดาบขวาสามดาบแล้วมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ายังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จใครบางคนต้องมี partner ที่ดีบางคนต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวถึงจะ work บางคนต้องใช้ชีวิตในลักษณะครอบครัวถึงจะ work เพราะฉะนั้นแต่ละคนไม่เหมือนกันจะมาเหมารวมบ่ได้เด้อ นะบ่ได้เด้อ นะครับ ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตามีไหมในช่วงชะตามันต้องมีอยู่แล้วนะครับเรื่องที่ท่านจะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้เลือกตัดสินใจอย่างเด็ดขาดคนนี้ดีคนนี้ไม่ดีไอ้นี่คบไม่ได้ไอ้นี่นิสัยไม่ดีไอ้นี่ไอ้นี่เป็นคนดีไอ้นี่โอ้โหนี่ดีทั้งจิตใจทั้งวาจาดีครบถ้วนบริบูรณ์คนนี้ต้องสรรเสริญนะครับอันนี้ไปบวชแล้วครับผมเพราะฉะนั้นสังเกตในโชคชะตาเราเป็นไอ้หัวดำไอ้ฆราวาสยังมีกิเลสหมู่มารอีกเยอะเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องสังเกตแก้ไขปรับปรุงเช็คดวงชะตาของท่านเองและท่านจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามด้วยดวงมือของท่านเองนั่นแหละครับผมแต่ว่าท่านจะเลือกแบบไหนบุญเก่ามีบุญใหม่มีบุญเก่าใช้หมดและบุญใหม่ไม่ได้สร้างชีวิตจะหาไม่นะผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับสวัสดีครับ